สวัสดีครับ กลับมาพบกับโดมครับ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาครับ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทย วันนี้โดมมากับเจ้านิสสัน Almera นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น MY 23นะครับ เป็นรุ่น VL ราคาค่าตัวนะครับจะอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ามีแคมเปญพิเศษมาฝากลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ สำหรับเดือน สิงหาคมนะครับ เดือนแห่งความรักของวันแม่นะครับ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ โดมมีแคมเปญดอกเบี้ย 0% ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักโดมมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถสวยๆนะครับ กับชุดแต่งสวยๆของตัวได68 รุ่น ได S นะครับว่าเขามีการตกแต่งมาในตัวรถเนี่ยมีความสวยงามขนาดไหนนะครับก่อนจากกันนะครับโดมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำแคมเปญดีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆออกมาฝากลูกค้าอีก แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับว่าจะมีแคมเปญอะไรมา ส่วนคลิปนี้โดมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ